Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
มาดูการฝาก Hosting แล้วก็การจดโดเมนเนมนะครับ เราก็จะทำการฝาก Hosting แล้วก็จดโดเมนเนมครั้งเดียวกันเลยนะฮะ รวบรัดเลยนะครับเอ่อหมายถึงว่าจดฝากจดโดเมนเนมกับฝาก Hosting เนี่ยที่เดียวกันนะฮะเอ่อเบื้องต้นเนี่ยพื้นฐานคอมสำหรับการทำเว็บไซต์คงไม่ต้องมีนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงชินกับการใช้โทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ แค่เรียกเบราว์เซอร์นะครับ แค่เรียกเบราว์เซอร์ขึ้นมาเปิดอินเทอร์เน็ตได้ก็ก็ทำเว็บไซต์ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องมีพื้นฐาน Windows อะไรมากนะครับ แล้วก็แค่เรียกขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเรียก Firefox เรียก Chrome เรียก Internet Explorer นะฮะขึ้นมานะครับ ก็ใช้ได้แล้ว หรือท่านจะใช้ Opera ก็ก็ก็ใช้ได้นะครับ ขอให้มันเป็นเบราว์เซอร์นะครับ ที่เปิดอินเทอร์เน็ต เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาได้นะครับ ก็เรียกขึ้นมาเลยครับนะฮะก็มาเราเรียก Chrome ขึ้นมานะครับเอ่อเราจะฝากเราจะยกตัวอย่างเพียงเว็บไซต์เดียวนะครับ ก็คือ ehost นะฮะ ehost อ่ะ ehost dot com นะฮะเอ่อเว็บไซต์แห่งนี้จะรับจดโดเมน แล้วก็รับรับฝากอะไรฮะรับฝากเว็บไซต์เอาไว้นะครับทำสองอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง จดโดเมน สอง ฝากเว็บไซต์ไว้กับ host แห่งนี้ก็คือเช่า host นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำสองอย่างนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีทั้งอะไรฮะไม่มีทั้ง host ไม่มีทั้งโดเมนเนมทำสองอย่างในเว็บไซต์นี้เว็บไซต์เดียว ที่ยกตัวอย่างเว็บไซต์นี้นะฮะเพราะว่าเห็นว่าถูกดีนะครับ แล้วก็ Google ก็ให้ความสำคัญเหมือนกับ host อื่นๆ ตามปกตินะฮะแล้วก็เราก็ใช้อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งนะฮะเราก็มาก่อนที่เราจะเช่า host นะฮะหรือจดโดเมนเนมไว้กับ host นั้นๆนะครับ เราก็มาดูฟีเจอร์ของ host ก่อนนะครับ อันดับแรกสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับของเรานะครับที่เราจะเรียนก็คือจะต้องมี cPanel นะฮะ host แห่งนั้นจะต้องมี cPanel นะครับที่ท่านจะต้องไปจดนะฮะเพราะว่ามี cPanel ปุ๊บนะฮะเราก็ลง wordpress ได้นะฮะภายในคลิกเดียวเลย โดยที่เราเครื่องเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะกดในเว็บไซต์แห่งนี้ได้เลยนะฮะเวลา install wordpress ปุ๊บเนี่ยกดคลิกเดียวเลยนะครับทำได้โดยใช้ cPanel นะฮะที่เขาจัดไว้ให้นะครับ host แห่งนั้นจะต้องมี cPanel นะฮะ อันดับแรกนะครับ เพราะว่ามี cPanel ปุ๊บนะฮะ จะลง Joomla ก็ได้นะฮะ คลิกเดียวเหมือนกัน ลง wordpress ก็ได้ คลิกเดียวเหมือนกัน ลงอะไรฮะ ลง Magento นะฮะ ก็ได้คลิกเดียวเหมือนกันนะครับ หรือ Drupal ก็ได้นะครับ ซี เอ็ม เอส นะฮะ ได้หมดภายในคลิกเดียวนะครับ โดยใช้ cPanel นะฮะ cPanel นะฮะ ตัวควบคุม C ย่อมาจากอะไรฮะ Control นะฮะ แล้วก็ Panel ก็ Panel นะฮะ ก็คือแผงนั่นเอง Panel แผงควบคุมนั่นเอง cPanel นะฮะ ของเว็บไซต์ ซึ่งเว็บทั่วไปอื่นๆก็มีนะครับ ผู้ให้บริการ Hosting มีเกือบทุกเว็บนะฮะ cPanel แต่ถ้าไม่มีท่านก็พิจารณาให้ดีแล้วกันนะฮะ นะฮะ ก็แค่นั้นเองนะฮะ มี cPanel มี wordpress นะฮะ อ่า โฮสต์แห่งนี้ ฟรี domain name นะครับ ฟรี domain name หนึ่งโดเมน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านมีอยู่แล้ว แนะนำว่าให้ท่านจดเล่นๆอีกสักโดเมนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ท่านก็เอาโดเมนที่ท่านจดไว้แล้วเนี่ยมาใช้ด้วยเลยนะฮะ ให้จดเล่นๆไว้นะฮะ สักโดเมนหนึ่งนะฮะ เพราะเขาบอกฟรีโดเมน แล้วก็เอาโดเมนเนม ที่ท่านจดเอาไว้เนี่ยมาใช้ได้ทันทีเลย เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าฟีเจอร์ของเขาเนี่ย Unlimited Domain นะฮะ มี ชื่อท่านจะจดไว้ร้อยชื่อ เอามาใช้ทั้งร้อยชื่อ โดยที่ท่านเสียค่าใช้จ่ายเพียงครั้งเดียว ได้เลยนะครับ ได้เลย นะฮะ หรือถ้าท่านไม่ใช้ wordpress นะฮะ ท่านไม่ใช้ wordpress ท่านไม่ใช้ Joomla ท่านไม่ใช้ ซี เอ็ม เอส หรือเว็บสำเร็จรูป ตัวอื่นๆ ท่านสามารถใช้ ตัวที่เขาจัดไว้ให้ ของ eHost จัดไว้ให้ก็ได้นะฮะ มีร้อยเทมเพลตหรือร้อยทีมนะฮะ ก็คือเขามีมีอะไรฮะ มี ซี เอ็ม เอส เป็นของตัวเองนะฮะ มีตั้งร้อยทีมนะฮะ หรือร้อยเทมเพลต โดยใช้ระบบ drag and drop นะฮะ wordpress ที่เราจะเรียนก็ drag and drop เหมือนกันนะครับ มันเป็นเพจ อันนี้เขาเรียก Site Builder นะฮะ แต่ของ wordpress ก็เป็น Page Builder ก็คือเหมือนกันนะฮะ ก็คือต่างชื่อเรียกนะฮะ อันนี้ Site Builder ของ wordpress เป็น Page Builder Page Builder ของ wordpress มีหลายเจ้านะครับ มีหลายเจ้าให้เลือกนะครับ เอ่อ อย่างเช่นตัวที่อิสระจริงๆเลยก็ อะไรฮะ Virtual Composer นะฮะ ตัวนั้นเป็นเป็น Page Builder นะฮะ ตัวนี้มี Site Builder ก็เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันทุกอย่างของ wordpress ก็หลายเจ้านะฮะ แต่ละเจ้าก็ชื่อเรียกต่างกันไป นะฮะ นะฮะ แล้วก็ฟรี domain name ฟรีอีเมลไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ เพราะเราใช้ของ Gmail Outlook อะไรอยู่แล้วนะครับ ฟรีอะไรฮะ Marketing Tool ก็ Bing นี่ไงนะฮะ Yahoo Bing เอ่อ Hosting ผู้ให้บริการบางรายนะฮะ มีของ Google ด้วยนะครับ ลองลองดูดีๆแล้วกันนะครับ มีทั้ง Yahoo Bing แล้วก็ Google แต่เว็บไซต์นี้ก็เป็นบางช่วงนะฮะ บางช่วงก็มี Google ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็แค่นี้เองนะฮะ ก็ฟรีโดเมนเนมท่านมีอยู่แล้วท่านจดเล่นๆไว้ไว้อีกสักสักตัวหนึ่งนะฮะเพราะว่าฟรีนะครับตัวนี้แล้วก็เอาของที่ท่านจดเอาไว้เอามาใช้ได้ทันทีเลยนะครับ อ่ะนะฮะก็สำหรับท่านที่ยังไม่มีทั้งสองอย่างก็ get start เลยนะครับสำหรับท่านที่มีแล้วนะฮะมีโดเมนอยู่แล้วก็กด get start เลยแต่สำหรับท่านที่ สมัคร Hosting ไว้แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะฮะที่เสียค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆไปแล้วก็ล็อกอินได้เลยตรงนี้นะครับหรือสมัครสมาชิกไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยแต่สมมุติว่าเรายังไม่มีอะไรเลยนะฮะ คือเรายังไม่มี Hosting นะฮะเรายังไม่มี Hosting นะฮะแต่อาจจะจดโดเมนเนมไว้แล้วก็กด start ตรงนี้ได้เลยหรือไม่มีทั้งสองอย่างก็กดตรงนี้แหละนะครับ กดไปเลยนะครับ host อื่นก็ทำในลักษณะอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาตรงเอ่ออะไรฮะ choose domain นะฮะ ว่าท่านจะตั้งชื่อเว็บของท่านว่าอะไรสนุก ดอท คอม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีแล้วนะฮะอย่างเราพิมพ์เข้าไปนะฮะ เอ่อ host ที่มีคนจดไว้แล้วเนี่ยนะฮะจดโดเมนไว้แล้วเนี่ยจะใช้ชื่อชื่อซ้ำกับเขาไม่ได้นะฮะ เหมือนสนุกนะฮะ เขาก็เช็คนะฮะอ่ากดปุ่ม get ปุ๊บเขาก็เช็ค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 นะฮะ เห็นไหมฮะเครื่องหมายกากบาทนะฮะใช้ไม่ได้นะฮะ เขาแนะนำนะฮะว่าใช้ได้อะไรมั่งถ้าใช้ my สนุก ดอท คอม เนี่ยจะใช้ได้นะฮะ อ่า จะใช้สนุก แล้วก็ขีดออนไลน์ ดอท คอม อย่างนี้ใช้ได้นะฮะใช้ได้นะฮะแต่สนุก ดอท คอม ตรงๆเนี่ยไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ sorry เห็นไหมฮะเครื่องหมายกากบาทสำหรับท่านที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษก็ดูเอานะฮะดูเครื่องหมายเอาเครื่องหมายกากบาทเนี่ยก็คือแปลว่าไม่ได้นะฮะ แต่ลองป้อนป้อนใหม่นะฮะป้อนใหม่ เอ่อ Hercules นะฮะ hercules dot com นะฮะลองกดดูนะฮะว่าว่างหรือเปล่า โดเมนนี้นะฮะกดปุ๊บนะฮะ ก็รอสักพักนะฮะ ไม่ได้นะฮะเห็นไหมฮะไม่ได้นะฮะ already taken เห็นไหมฮะไม่ได้ เอ่อทีนี้เนี่ยก็อะไรฮะ ไม่ได้สมมุติไม่ได้อย่างนี้ปุ๊บ ดอท คอม ไม่ได้ลองเปลี่ยนได้นะฮะลองเปลี่ยนเป็น .net อ่าลองดูนะฮะ ดอท คอม ไม่ได้ก็เอา .net ก็ได้ไม่ได้อีกนะฮะ .net ไม่ได้ก็เอา .site นะฮะ ไม่ได้นะฮะแสดงว่าเขาจดไว้ทุกอันนะฮะ คนจดตัวนู้นเขาจดไว้ทุกอัน .biz นะฮะ .biz .biz ก็เทียบเท่า .com นะฮะ ไม่ได้นะฮะ biz นะฮะไม่ได้เป็น business นั่นเองนะฮะ .biz ตัวนี้ก็คือ business ก็ com ก็ commercial .com ก็ commercial การค้านะฮะ เทียบเท่ากันนะฮะตัวนี้นะฮะ ในเมื่อไม่ได้นะฮะ เอ่ออะไรฮะไม่ได้ก็เปลี่ยนนะครับไม่ได้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอะไรฮะเอ่อ อ่ะตรงๆนะฮะมหามโหสถนะฮะ MAHOSOT เอาเอา dot net นะฮะ dot net นี่ถ้าเครื่องหมายถูกขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่าได้นะครับ อ่ะพอได้ปุ๊บเขาก็จะ auto มามาหน้านี้เลยนะฮะ available free นะฮะ โดเมนนี้จดฟรีนะฮะโดเมนนี้จดฟรีนะฮะหนึ่งโดเมนนะครับสำหรับ ผู้ให้บริการเขาทำโปรโมชั่นออกมานะครับ full name นะฮะก็อะไรฮะ อ่ะ MAHOSOT นะฮะ อ่ะนะฮะ อีเมล อีเมลก็เราก็กรอกไปนะฮะ กรอกอีเมลให้ถูกนะฮะสำคัญมากนะฮะตรงนี้นะฮะ อ่ะนะฮะกรอก กรอก password ครับ นะฮะกรอก password อ่ะกรอก password นะฮะ continue ก็รอสักครู่ปุ๊บอ่ะ มาได้แล้วนะฮะทีนี้ให้กรอกนะฮะที่อยู่นะฮะ เอ่อแนะนำว่าให้กรอกประเทศให้ถูกนะฮะแล้วก็กรอกที่อยู่ต่างๆอะไรให้ครบถ้วนเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆก็กรอกให้ถูกนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมานะฮะก็ทำไมฮะเราจะได้รู้ว่าอะไรฮะ มี ผู้จดอะไรต่างๆมีตัวตนอยู่แท้จริงนะฮะว่าเป็นหลักฐานที่ว่าเป็นเจ้าของโดเมนนั้นๆ ที่จดไว้แล้วอย่างแท้จริงนะฮะ ก็กรอกนะฮะเออตรงนี้ก็กรอกไปเลยนะฮะ ถนนงามวงวานนะฮะ อ่านะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เอ่อ กรอกอะไรฮะ city นะฮะเอ่อ อ่าจตุจักรนะฮะ zip code เขียนถูกเขียนผิดไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ขอให้อ่านแล้วมันมันได้นะครับนะฮะ อ่าไทยแลนด์นะครับ โทรศัพท์นะฮะ อ่ะขึ้นต้นด้วยบวกหกหกก็คือเลขศูนย์นะฮะตัวนี้แทนด้วยเลขเลขศูนย์นะฮะศูนย์อะไรฮะ ศูนย์แปดหกนะฮะอ่าก็กรอกไปจะเป็นตัวนี้นะฮะสามตัวแรกของโทรศัพท์นะฮะศูนย์แปดหก นะฮะ อ่ะนะฮะหลังจากนั้นทำไมฮะ หลังจากนั้น choose plan นะฮะ choose package นะฮะ choose package แนะนำให้สามสิบหกก็คือแนะนำตัวนี้เลยนะครับพรีเมียมไปเลยนะฮะสามสิบหกเดือนละเท่านี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยเพราะว่าทำไมฮะ จะสังเกตดูว่าต่อเดือนเนี่ยถ้าเช่าสามสิบหกเดือนเนี่ยนะฮะ สามปีเนี่ยนะฮะมันทำไมฮะมันจะถูกลงนะฮะก็คือแค่เดือนหนึ่งสองเหรียญจุดเจ็ดห้านะฮะ ตัวอื่นเนี่ยถ้ายี่สิบสี่เดือนเนี่ยนะฮะเฉลี่ยแล้วก็เดือนละสามเหรียญสาม สามเหรียญห้าสิบนะฮะ สามจุดห้าศูนย์เหรียญนะฮะ เลือกตัวนี้แหละนะฮะ billing information นะฮะ ไม่แนะนำ PayPal นะฮะแนะนำตัวนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าท่านไม่มีอะไรฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยบัตร เอ ที เอ็ม ทั่วๆไปที่เป็นบัตรเดบิต ใช้ได้ทุกอันนะฮะ กรอกตัวเลขตรงนี้เนี่ยใช้ได้ทุกอันนะฮะ นะฮะ ถ้าเป็นบัตรเดบิตที่มีเครื่องหมายวีซ่าเนี่ยใช้ได้ทุกอันแต่ถ้าไม่สะดวกนะฮะไม่สะดวกหรือไม่มั่นใจในความปลอดภัยจริงๆแล้วก็ปลอดภัยนะฮะเพราะว่าเราใช้อยู่นะฮะ นะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาเด้งมาเห็นไหมฮะพอรอสักพักแล้วเนี่ยเขาจะเด้งมาบอกลดได้อีก ลดได้อีกนะฮะ ลดได้อีก get discount นะฮะปุ๊บนะฮะกดกด get discount เอ่ออย่าคือท่านเข้ามาเนี่ยมันจะเด้งเรื่อยๆนะฮะมันจะเด้งลดลงมาเรื่อยๆนะฮะเหลือเจ็ดสิบเก้าเหรียญแล้วเห็นไหมฮะเหลือเจ็ดสิบเก้าเหรียญแล้วนะฮะ นะฮะทีนี้เนี่ยรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาอีกนะครับถ้าถ้าถ้ามันมีโปรโมชั่นนะครับอย่าอย่าเพิ่งกดตรงนี้นะฮะอย่าอย่าอย่าเพิ่งเพิ่งกด complete นะฮะให้ดูไปสักพักหนึ่งนะฮะนะฮะให้ดูไปสักพักหนึ่งพฤติกรรมของเขานะฮะเว็บไซต์แห่งนี้เป็นอย่างนี้นะฮะซึ่งดีนะครับพฤติกรรมทางบวกเพราะว่าอะไรฮะเพราะราคาจะลดลงมาเรื่อยๆนะฮะ กรอกเลขที่บัตรลงไปถ้าไม่สะดวกนะครับแนะนำให้ใช้ True Wallet นะฮะแนะนำให้ใช้ True Wallet หรือว่า Wallet รายอื่นๆที่มีเครื่องหมายวีซ่าตัวนี้นะฮะเอาเลขในวีซ่าของ True Wallet เนี่ยนะฮะ หรือ Mastercard ใน True Wallet เนี่ยนะฮะมากรอกได้เลยนะฮะ นะฮะ name เนี่ยนะฮะไม่ซีเรียสนะฮะตรงนี้กรอกชื่ออะไรก็ได้นะฮะ name นะฮะ แต่ card number เนี่ยซีเรียสครับนะฮะ <coughs> ต้องกรอกให้ตรงนะฮะต้องกรอกให้ตรงซึ่งอะไรฮะ เอ่อ Mastercard ของ True Wallet ใช้ได้เลยนะฮะปลอดภัยด้วยนะครับถ้าซีเรียสว่าไม่สะดวกบัตร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเดบิตนะฮะก็ไปใช้ True Wallet นะฮะ มันจะมี generate อะไรฮะเลข Mastercard นะฮะ กรอกเข้าไปได้เลยวันวันหมดอายุนะฮะตรงนี้ก็เลือกเลยนะครับ กรอกการ์ดให้ตรงนะฮะ security code ก็เลขที่หลังบัตรกรอกให้ตรงนะฮะใน True Wallet บอกไว้หมดเลยนะฮะว่า card number อะไรเลขที่ อะไรฮะหลังบัตรเนี่ยคืออะไรนะฮะถ้างงเนี่ยก็คือเลขที่หลังบัตรก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะสามหลักนะฮะสามหลัก นะฮะของของเมืองไทยสามหลักนะฮะกรอกลงไปใช้ได้ทันทีนะครับ นะฮะ นะฮะกรอกลงไปใช้ได้ทันทีเมื่ออะไรฮะตรวจสอบข้อมูลนะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ซีเรียสนะฮะชื่อตรงนี้แต่เลขสองตัวนี้เนี่ยซีเรียสนะฮะแล้วก็ expire date ซีเรียสนะฮะสาม สาม สามอันนี้ซีเรียสทีนี้เนี่ยตรงนี้นะฮะก็ อย่างนี้นะฮะ แค่นั้นเองนะครับหลังจากที่กดแล้วก็กด complete ไปได้เลยนะครับ นะฮะ หลังจากอะไรฮะหลัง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 จากเอ่อ รอแล้วเนี่ยไม่ลดแน่แล้วนะฮะไม่เด้งขึ้นมาอีกนะครับก็ได้ได้เท่านี้นะฮะแต่ถ้าจะรอก็ได้นะครับจะรอก็ได้นะครับ ก็ก็รอนะครับก็รอแค่นั้นเองนะฮะ จ่ายผ่าน PayPal เนี่ยรู้สึกจะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับนะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ host อื่นก็สมัครเหมือนกันอย่างนี้ทุกอย่างทุกประการนะครับ เหมือนกันนะฮะที่แนะนำเพราะว่า host แห่งนี้มีความมั่นคงนะฮะ host แห่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรานะครับ แต่ว่าก็คือมีความมั่นคงราคาถูกนะฮะราคาถูกมีความมั่นคง จนเราลืมไปแล้วนะครับ บางทีว่า password คืออะไรนะฮะที่ login นะฮะเพราะว่าเราไม่มา เข้ามาครั้งเดียว set up wordpress ครั้งเดียว แล้วก็เวลาแก้ไขเราก็ไปทำ login เข้าไปใน wordpress ไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วนะครับ บางทีก็ลืมไปเลยนะครับ password นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็เป็นแห่งหนึ่งนะครับที่ที่น่าสนใจ หรือก็ HostGator อะไรก็ได้นะฮะที่ที่แบบว่า ดูแล้วมันโอเคนะครับนะฮะ เพราะว่าเราไม่ซีเรียสว่าจะต้องสมัคร host แห่งนี้ ขอให้มี cPanel นะฮะมี cPanel นะฮะย้ำว่าต้องมี cPanel ถ้าไม่มีนะฮะแล้วก็สมัครไปนะฮะก็ลองคุยกับผู้ให้บริการดูนะครับว่าอะไรฮะ ว่า ว่าสามารถจะติดตั้ง wordpress ให้ท่านได้หรือเปล่า ถ้ายังติดตั้งไม่เป็นนะฮะวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คืออัพขึ้นไปตรงๆนะฮะผ่านอะไรฮะ ผ่าน FileZilla ก็ได้นะฮะผ่านพวก เอฟ ที พี นะครับ ขึ้นไปตรงๆ ติดตั้งอย่างนั้นก็ได้ ต้องสร้าง Database อะไรเองนะฮะซึ่งแต่อัน cPanel เนี่ยคลิกเดียวเลยนะครับ ติดตั้ง wordpress แค่คลิกเดียวนะครับ แล้วก็ทีมก็ค่อยมาติดตั้งทีหลังนะฮะซึ่งซึ่งไม่ยากแล้วนะครับตรงนั้นนะฮะ ก็แค่นี้เองครับสำหรับการสมัคร ทีนี้พอกด complete ไปแล้วเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างนะฮะ จะได้รับอะไรบ้างเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าพอสมัครไปแล้วปุ๊บ อะไรฮะ ผู้ให้บริการจะส่งข้อมูลอะไรมาให้เราบ้าง หลักๆเลยก็คือ username กับ password ที่ใช้ login ตอนหน้าแรกนะฮะ แล้วก็อะไรฮะ แล้วก็ name server นะครับที่สำคัญเลยนะฮะ สำคัญมี สาม อย่างนะฮะ name server username password ที่ใช้ login ในเว็บแห่งนี้ name server เอาไว้ทำไมนะฮะ name server ถ้าท่านจดโดเมนไว้ที่อื่นเนี่ยนะฮะ เอา name server เนี่ยนะฮะไปบอกแอดมินที่อื่นนะฮะว่าให้ set name server ตามนี้ นะฮะพอท่านจดพอท่านจด เอ ดอท คอม เอาไว้สมมติไปบอก แอดมินว่าให้ใช้ name server นี้ พอไปบอกปุ๊บ พอเราเรียก เอ ดอท คอม ปั๊บนะฮะพอเราเรียก เอ ดอท คอม ปั๊บมันก็จะ direct มายังข้อมูลแห่งนี้เว็บไซต์แห่งนี้ที่เราเก็บข้อมูลเอาไว้นะฮะ นี่เด้งขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ discount ตัวนี้ เจ็ดสิบเก้า เหรียญจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ จะเหลือแค่ ห้าสิบเก้า เหรียญนะครับอ่า ได้เลยนะครับกรอกข้อมูลใหม่นะครับกรอกข้อมูล name card ใหม่นะฮะ ก็กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็กด complete ได้เลยนะครับ นะฮะ จะลดอีกหรือเปล่านะฮะ ก็ท่านที่ไม่ใจร้อนนะฮะ ก็รอลงรอไปเรื่อยๆ ว่าเขาจะลดได้มากที่สุดเท่าไหร่เนี่ย เหลือ ห้าสิบ กว่าเหรียญแล้วเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเราสมัครจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าจะน้อยกว่านี้นะครับ แต่เอาเถอะนะฮะ ไม่ไม่รู้นะฮะ แล้วแต่ว่าพอใจ แต่ว่าผมว่าคือเราเราว่าถูกมากนะครับนะฮะ แล้วก็สำหรับ host ที่มีความมั่นคงระดับนี้นะครับ ก็กด complete ไปเลยนะครับ ทีนี้กด complete ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะอีเมลมานะฮะ อีเมลมา อีเมลมาว่าอะไรฮะ ว่ามี username password ที่ต้องใช้ล็อกอินเข้าไปติดตั้ง wordpress เนี่ยนะฮะ ในเว็บไซต์แห่งนี้เนี่ยนะฮะ ก็มี username กับ password แล้วก็มีอะไรฮะ name server นะฮะ ที่สำคัญ จดโดเมนไว้ที่ไหน เอา name server เนี่ย ไปบอกแอดมินที่นั้นบอกให้เซต name server ให้นะฮะ หรือถ้าท่านจดเองนะฮะ ก็แค่ copy name server ไปวางนะฮะ ไปวางนะฮะ แล้วก็ทำไมฮะ แล้วก็ใช้ได้ทันทีนะฮะ ท่านมาติดตั้ง wordpress ในในเว็บไซต์แห่งนี้ wordpress ของท่านก็ เอ ดอท คอม ของท่านก็จะใช้ได้ทันทีนะครับ แค่นั้นเอง เดี๋ยวทีนี้คราวหน้านะฮะ บทบทหน้าเรามาดูกันนะฮะ ว่าอะไรฮะ ว่าเอ่อจะ set up name server ยังไงนะฮะสำหรับท่านที่ไม่มีโดเมนเนมจดโดเมนเนมไว้นะฮะ อย่างMAHOSOT .net นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับการที่จดโดเมนเนมไว้ที่แห่งนี้นะฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือ name server ก็ไม่จำเป็น เพราะว่าแอดมินที่นี่เซตไว้อยู่แล้วว่าอะไรฮะ MAHOSOT .net เนี่ยใช้ name server ที่นี่นั่นเอง ไม่จำเป็นต้องทำอะไร แค่ท่านเพียงแค่อะไรฮะ มี username กับมี password นะฮะสองอย่างก็พอ แต่สำหรับท่านที่จดโดเมนไว้ที่อื่นต้องมี สาม นะฮะ ก็คือ username ที่นี่ password ของที่นี่ แล้วก็ name server ของที่นี่ เพื่อที่จะบอกไปบอกแอดมินที่ที่ที่ท่านจดโดเมนเนมเอาไว้นะครับ ว่าให้ช่วยเซต name server ให้หน่อย เป็นของท่านเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ แค่ สองบรรทัดนะฮะ นะฮะ server name server เนี่ย ก็คือมีอยู่ สอง name server นะฮะ ของ host แห่งนี้นะครับ อ่านะฮะ แค่นั้นเองนะครับ ก็แค่นี้แหละนะฮะ แค่นี้แหละนะฮะ ก็เป็นอะไรฮะ e-host นะฮะ e-host ย่อมาจากอะไร electronic นะ e-host e electronic ก็เหมือนกับอีเมลนะฮะ อีเมลก็อะไรฮะ electronic mail นั่นเอง mail แปลว่าจดหมาย electronic ก็ electronic อีเมลแปลว่าจดหมาย electronic นะฮะ หรืออีเมลนะฮะ อีเมล อีเมลนะฮะ อีเมลไม่รู้จักนะฮะ บางท่านบอกรู้จักแต่อีสำรวย ก็ว่ากันไปนะครับ ครับ ก็เท่านี้ก่อนนะครับ บทนี้นะครับ สวัสดีครับ